ของสินค้าที่ที่ที่ต้องทำได้ อย่างรถยนต์มอเตอร์ไซค์ต้องวิ่งได้เป็นลักษณะพื้นฐานทั่วไปใช่ไหมครับเรือต้องลอยน้ำได้นะครับไปตามน้ำได้นะ เก้าอี้ต้องนั่งได้ไม่หักนะครับปากกาต้องเขียนได้พวกนี้นะครับนอกจากนั้นอ่ะยกตัวอย่างรถยนต์ละก็มองภาพง่ายดีนะครับวิ่งได้วิ่งได้เท่าไหร่ล่ะความสามารถของมันนะครับสูงสุดกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงอัตราการกินน้ำมันเป็นเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะครับคือเป็นลักษณะความสามารถนะครับของ ความสามารถพื้นฐานที่ผลิตภัณฑ์ทำได้นะครับนอกจากความสามารถพื้นฐานที่ผลิตภัณฑ์ทำได้แล้วนะครับคุณภาพของสินค้านะครับยังจะมีในเรื่องของคุณสมบัติพิเศษนะคุณสมบัติคุณสมบัติพิเศษที่มากกว่านะครับที่มากกว่าความสามารถพื้นฐานอ่ะอย่างเช่นรถยนต์เมื่อกี้วิ่งได้ละนะครับมีความเร็วเท่านี้แหละนะครับกินน้ำมันเท่านี้นะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วคุณสมบัติพิเศษอย่างอื่นมันทำอะไรได้อีกล่ะนะครับคุณสมบัติพิเศษของมันนะที่มีอุปกรณ์พิเศษอื่นๆมาด้วยไหมมี navigator หรือเปล่านะใส่ล้อแม็กหรือเปล่านะครับติดแอร์ให้ไหมเครื่องเสียงเราเป็นยังไงนะครับมีอุปกรณ์ชุดตกแต่งสปอยเลอร์สเกิร์ตนะครับ ยังไงบ้างพวกนี้คือคุณสมบัติพิเศษหรือว่า feature ที่ให้มานะครับมากกว่าพื้นคุณสมบัติพื้นฐานทั่วไปของผลิตภัณฑ์ นะครับ ความไว้ใจได้ล่ะนะครับความไว้ใจได้หมายว่าซื้อมาแล้วเนี่ยซื้อสินค้ามาแล้วเนี่ยมันจะต้องใช้ได้จริงๆนะครับซื้อมาแล้วมันมันจะต้องใช้ได้จริงๆนะครับ พวกนี้คือความไว้ใจได้ซื้อรถมามันก็ต้องวิ่งได้นะครับซื้อรถมาก็วิ่งได้มันต้องไม่เสีย นะครับต้องไม่ต้องไม่เสียในในระยะเวลาในระยะเวลาอันสมควรเนี่ยนะครับ นี่คือเรื่องของความไว้ใจได้นะครับสำหรับสินค้า เรื่องของความเป็นไปตามมาตรฐานนะครับเป็นไปตามมาตรฐานคือระดับของผลิตภัณฑ์นะครับที่เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ล่วงหน้าพวกนี้ก็จะมีการทดสอบใช่ไหมครับก็มีการทดสอบนะครับอย่างเช่นนาฬิกากันน้ำได้ลึกเท่าไหร่นะครับอุปกรณ์บางอย่างนะครับทนความร้อนได้กี่องศานะครับทนความเย็นได้กี่องศาพวกนี้นะครับรับเก้าอี้รับน้ำหนักได้ได้เท่าไหร่นะครับอย่างการตรวจสอบทางวิศวกรรมที่เขาตรวจสอบสตงสเตงอะไรทั้งหลายพวกนี้นะครับไปตรวจสอบถึงพวกเหล็กส่งเหล็กเส้นของของคอนกรีตทั้งหลายก็มีการตรวจสอบนะครับพวกนี้คือเป็นไปตามมาตรฐานนะพวกนี้เราก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ก็จะมีใบรับรองมาตรฐานมานะครับก็ถือว่าเป็นคุณภาพอย่างหนึ่งถ้าไม่มีคุณภาพหมายว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ตามมาตรฐานเหล่านี้นะครับ เรื่องของความทนทานนะครับเรื่องของความทนทานคืออายุการใช้งานนะครับก่อนที่จะมีการเปลี่ยนมีการทดแทนต่างๆนะครับอายุการใช้งานมันมีอายุการใช้งานยาวนานมากน้อยขนาดไหนนะครับมีการมีอายุการใช้งานยาวนานมากน้อยขนาดไหนโดยส่วนใหญ่เราก็จะเห็นว่าสินค้าเนี่ยมีการรับประกันถูกไหมครับรับประกันเครื่องใช้ไฟฟ้ารับประกันหนึ่งปีแอร์รับประกันหนึ่งปีรถยนต์รับประกันสามปีห้าปีรับประกันตามระยะทางอะไรต่างๆนะครับพวกคอมคอมพิวเตอร์ก็มีรับประกันหมดนะก็คืออันนี้แสดงถึงนะครับลักษณะความทนทานที่มีการการันตี ใช่ไหมครับ อย่างบางบริษัทเนี่ยนะครับ อย่าง Apple อย่างเงี้ย ไม่ว่าอุปกรณ์อะไรของ Apple เนี่ยรับประกันไม่เกิน สาม ปีนะถึงแม้คุณจะซื้อเพิ่มแล้วก็ตามเนี่ยนะครับเขาให้แค่สามปี maximum นะครับ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเกิน สาม ปีไปเนี่ยมันเสียแน่นอนนะมันต้องมีอะไรบางอย่างที่มันเสียละนะครับ ใครใช้ Apple เนี่ยก็จะรู้ว่าปีปีแรกเนี่ยเขา warranty ให้ฟรีใช่ไหมครับ คุณซื้อเพิ่มได้อีก สอง ปีไม่ให้เกินนั้นนะครับ พวกนี้เขาก็รู้แล้วนะครับว่า สาม ปีเนี่ยมันต้องเริ่มเสียแน่นอนนะแต่กลยุทธ์ของ Apple ก็คือผมคิดว่านะนี่คิดเอาเองนะไม่รู้ไปถามสตีฟ จ็อบส์ตอนไหนเขาตายไปแล้วนะก็คิดว่าว่าเขาทำมาเพื่อแบบนั้นเพราะว่าที่ Apple ขายอะไรครับ Apple ขายเทคโนโลยีขาย innovation ใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องเปลี่ยนใหม่นะลูกค้าก็สามปีเนี่ยถือว่าเก่าแล้วเอาละเทคโนโลยีเอาละนะก็ต้องเปลี่ยนนะครับความทนทานมันก็เป็นคุณภาพแบบหนึ่งที่ที่บ่งบอกอย่างสินค้าอะไรก็ตามที่ทนทานมากเกินไปใช้ชาติหนึ่งมันยังไม่เสียเลยเนี่ยนะครับจะมีใครซื้อเพิ่มอีกไหมนะมันก็ต้องเสียบ้างใช่ไหมครับก็ให้มันเปลี่ยนใหม่นะแต่มันก็เป็นคุณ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 ภาพแบบหนึ่งนะครับ ความสามารถในการให้บริการนะอันนี้หมายถึงเรื่องของการบริการหลังการขายนะเรื่องของการบริการหลังการขายทั้งหลายนะครับก็เป็นมิติของคุณภาพอย่างหนึ่งที่มีต่อสินค้านะถึงแม้ว่าการบริการนั้นนะนะครับมันจะเป็นการบริการหลังจากนั้นไปแล้วก็ตามหลังจากที่ซื้อซื้อสินค้าไปแล้วนะครับแต่มันก็มีผลต่อการตัดสินใจซื้อของลูกค้าใช่ไหมครับพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการบริการซ่อมแซมความรวดเร็วในการซ่อมบำรุงความน่าเชื่อถือของช่างนะครับความสุภาพต่างๆของของพนักงานที่ให้บริการหลังหลังการขายนะครับก็เป็นภาพสะท้อนอันหนึ่งของคุณภาพของตัวสินค้าถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ตัวสินค้าเองแต่มันเป็นอ่าเป็นโปรแกรมหนึ่งที่ให้มานะครับจริงๆพวกนี้มันก็มีผลต่อการตัดสินใจซื้อเห็นไหมครับอย่างในเชียงใหม่เนี่ยเราก็ไม่ค่อยเห็นพวกรถนำเข้ามากนักใช่ไหมครับพวกรถนำเข้าต่างๆที่มันไม่มีศูนย์บริการเพราะมันไม่มีศูนย์บริการนี่นะครับมันไม่ใช่ยี่ห้อตลาดทั่วไปที่มีที่มีศูนย์ศูนย์บริการนะครับบางคนเนี่ยซื้อมาใช้ต้องไปซ่อมกรุงเทพนะครับเพื่อนผมคนนึงเนี่ยขับปอร์เช่นะขับปอร์ชเนี่ยนะครับขับปอร์ชจะเปลี่ยนยางทีหนึ่งเนี่ยสี่เส้นนะครับต้องโทรไปบริษัทที่กรุงเทพปอร์เช่กรุงเทพให้ช่างที่กรุงเทพเอายางสี่เส้นของมันเนี่ยใส่เครื่องบินมาแล้วมาเปลี่ยนให้มันที่เชียงใหม่เวลาจะเข้าศูนย์ทีหนึ่งต้องเอารถมันเนี่ยนะครับใส่รถบรรทุกไปแล้วไปซ่อมที่กรุงเทพสมัยนั้นอีต้งอีตันเนี่ยยังยังไม่มีอีตันคือบริษัทขายรถยนต์นำเข้ายังไม่มี service อะไรเลยนะครับก็ไม่รู้จะซื้อมาทำไมเหมือนกันสงสัยเงินมันเหลือนะซึ่งความความสามารถในการให้บริการหลังหลังการขายเนี่ยมันก็มีผลนะครับต่อคุณภาพของของสินค้าจริงๆไม่ใช่ว่าคนเชียงใหม่ไม่ไม่มีเงินนะครับจริงๆคนเชียงใหม่มีเงินแต่มันไม่มีความสะดวกแค่นั้นเองเนาะ เรื่องของความสวยงามนะครับความสวยงามเนี่ยนะก็สะท้อนเป็นสิ่งแรกๆเลยที่เราจะเห็นนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งดึงดูดนะเป็นสิ่งดึงดูดอันแรกๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอะไรต่างๆนะครับตาเนี่ยสิ่งแรกเลยนะครับถ้าเป็นสินค้าทั่วไปที่ไม่มีกลิ่นนะถ้าเป็นของอาหารพวกเบเกอรี่เบเกอรี่เนี่ยนะครับเรื่องกลิ่นก็จะเข้ามามีมีผลใช่ไหมคุณเคยเห็นไหมครับที่บางทีอย่างร้านเบเกอรี่เนี่ยเขาชอบเอา เอาเป่าออกมาข้างนอกใช่ไหมให้มีกลิ่นให้ดึงดูดคนเข้าไปตามกลิ่นไปอย่างเงี้ยนะครับ เรื่องของรูปลักษณะก็มีก็มีผลต่อคุณภาพใช่ไหมครับเพราะมันเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจใช่ไหมเราดูของสวยๆงามๆเราก็ชอบใช่ไหมครับรถสวยๆอะไรเงี้ยผู้หญิงสวยๆถึงแม้จะดูข้างหลังอะไรเงี้ยโอ้ดูสวยๆนะครับอย่าไปเห็นข้างหน้านะเว้ย ก็ไม่รู้ <laughs> บางทีเราเห็นโอ้โหเดินนี่สวยมากเลยนะหุ่นดีผมยาวไปเห็นข้างหน้าแบบโอ้ขอคำคืนนะ อ่ะนะครับก็มีเป็นเป็นมิติคุณภาพมิติหนึ่งนะครับเรื่องของความปลอดภัยก็เช่นเดียวกันก็มีผลต่อคุณภาพนะครับมีผลต่อคุณภาพเรื่องของความปลอดภัยก็คือเมื่อใช้สินค้าไปแล้วเนี่ยนะครับสินค้ามีความปลอดภัยไม่มีอันตรายไม่ทำให้เกิดการบาดเจ็บทั้งหลายนะครับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหลายอย่างเงี้ยนะครับใช้แล้วไฟไม่ช็อตนะไฟไม่ไหม้พวกนี้นะครับ เรื่องยานยนต์ทั้งหลายเรื่อง safety เห็นไหมครับบางบริษัทเขาใช้นะครับบริษัทหนึ่งจำได้ไหมครับเขาจะมีสโลแกนว่า safety come first เห็นไหมมีช่วงหนึ่งที่เขาใช้ Volvo ใช่ไหมครับอ่าเขาก็เน้นเรื่องของคุณภาพเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักใช่ไหมครับ การรับรู้อื่นๆนะพวกการรับรู้อื่นๆเนี่ยพวก perception ทั้งหลายเนี่ยที่เป็นความการรับรู้ส่วนบุคคลทั้งหลายเนี่ยก็มีผลมากเลยต่อในเรื่องของคุณภาพนะเพราะจริงๆแล้วบางที ลูกค้ารับรู้ไปแล้วนะครับเชื่อไปแล้วนะจริงๆไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่านะมันดีจริงหรือเปล่าเรื่องของการโฆษณาชวนเชื่อทั้งหลายความชอบส่วนตัวนะหรือว่าพวก image ของแบรนด์ทั้งหลายนะบางทีคนยอมจ่ายราคามากกว่านะครับเป็นสิบเท่ายี่สิบเท่าทั้งทั้งที่ก็ ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันดีจริงกว่าดีกว่ากันจริงหรือเปล่านะบางคนใช้ครีมโอเลกระปุกละห้าร้อยนะครับบางคนใช้ครีมลาแมกระปุกละ หนึ่งหมื่น ต่างกันยี่สิบเท่าของราคาแต่ถามว่าคุณสมบัติของมันน่ะนะครับมันจะทำให้หน้าคุณเด้งต่างกันยี่สิบเท่าได้หรือเปล่า อ่าพวกเนี้ยใช่ไหมนะครับมันก็เป็นการมันรับรู้ไปแล้วอะว่านะ image ของแบรนด์เรื่องของการโฆษณาต่างๆนานานะอย่างที่เคย คุยให้ฟังเรื่องคาวาซากิกับ Honda ไอ้กับ Harley จำได้ไหมครับจริงๆแล้วมันมันต่างกันขนาดนั้นหรือเปล่านะครับรถยนต์ราคามอเตอร์ไซค์ราคา ห้าแสน กับราคาล้านห้าอย่างเงี้ยนะมันต่างกันขนาดนั้นไหมอ่าจริงๆนะมันก็เป็นเรื่องของ image ต่างๆนะเรื่องของภาพลักษณ์ต่างๆของแบรนด์ที่ลูกค้ามีนะครับต่อคุณภาพนะครับไม่ได้หมายความว่าคุณภาพมันจะดีจริงหรือไม่ดีจริงนะนะเป็นแต่ว่าเป็นการรับรู้นะค ทีนี้เรามาดูในเรื่องของคุณภาพของการให้บริการนะเมื่อกี้มันเรื่องของสินค้าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะสามารถที่จับต้องได้อะไรได้นะครับมิติคุณภาพของการให้บริการเนี่ยนะครับส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวข้องในเรื่องของเวลานะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการให้บริการเรื่องของการปฏิสัมพันธ์กับลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาที่ลูกค้าจะต้องใช้รอนะครับสำหรับการใช้บริการนะครับเวลาที่ลูกค้าใช้รอเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่นะไม่อยากจะรอนานนะครับเราเนี่ยเวลาไปใช้บริการแล้วเราก็ไม่อยากไปนั่งรอนานรอนานใช่ไหมนะครับจะซื้อข้าวกลางวันอย่างเงี้ยโอ้โหรอนานบางร้านคนเยอะเลยไม่กินไปกินร้านอื่นอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการรอต่างๆของลูกค้าเนี่ยถ้าทำให้ลดน้อยลงมากที่สุดก็จะดีนะครับ Tesco Lotus เห็นไหมไม่ว่า Big C Tesco เนี่ยทำหมดเลยเห็นไหมครับเขาจะมีอย่างของ Tesco เนี่ยเขาโฆษณาเลยนะครับขีดเส้นไว้ใครเคยไป Lotus อ่ะ เขาจะขีดขีดเส้นไว้นะครับแล้วก็มีคนมาเดินดูใช่ไหมว่าถ้าเกิดคิวมันยาวเกินเส้นเขาต้องไปเปิดเคาน์เตอร์แคชเชียร์ใหม่เห็นไหมครับเพื่อให้ลูกค้าไม่รอนานอ่าพวกนี้คือเวลาในการรอของลูกค้านะครับธนาคารบางธนาคารอย่างเงี้ยการันตีไว้เลยว่าลูกค้าจะต้องได้เข้าไปที่เคาน์เตอร์ในเวลาเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับก็อ่าเป็นเรื่องของเป็นเรื่องของคุณภาพอย่างหนึ่งนะครับเรื่องของการบริการให้เสร็จทันเวลานะครับเรื่องของการบริการให้เสร็จทันเวลาคือการใช้บริการการรับบริการให้เสร็จตามเวลาที่กำหนดนะโดยเฉพาะพวกส่งของทั้งหลายเห็นไหมนะครับพวกส่งของ ดี เอช แอล FedEx นะครับส่งของวันนี้การันตีพรุ่งนี้ถึงอย่างเงี้ยนะครับถ้าส่งก่อนเที่ยงวันนี้พรุ่งนี้ก่อนเที่ยงถึงแน่นอนอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นการการันตีทำให้เสร็จภายในเวลาและพวกนี้ก็คือเขาก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งในการแข่งขันของเขาใช่ไหมครับเป็นการเป็นกลยุทธ์ในการแข่งขันนะเพราะลูกค้าก็ไม่อยากที่จะรอนานนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องให้ลูกค้ารอนานแล้วก็สามารถทำให้เสร็จได้ในเวลาที่กำหนดไว้นะครับลูกค้าได้ในสิ่งที่พวกเขาต้องการครบถ้วนนะครับครบถ้วนนะนะครับเพราะว่าการบริการนะครับการบริการบางอย่างเนี่ยมันประกอบกันด้วยหลายสิ่งหลายอย่างประกอบกันด้วยกันนะครับ ตัวอย่างในหนังสือเนี่ยเขายกเรื่องข้าวมันไก่ขึ้นมานะครับคือผมก็ว่ามันเป็นมันเป็นตัวอย่างที่ดีนะมันมองเห็นภาพชัดดีนะเวลาคุณไปสั่งข้าวมันไก่หลังมอนะขอข้าวมันไก่จานหนึ่งนะคุณก็จะมาข้าวมันไก่นะครับมาพร้อมกับช้อนส้อมนะน้ำซุปนะครับซอส สองสาม อย่างเลยก็ว่ากันไปนะครับขิงพริกอย่างเงี้ยมันต้องมาหมดโดยที่ลูกค้าไม่ต้องเรียกร้องเพิ่มเติมนะครับมาต้องมาเป็นเซตนะครับไม่ใช่สั่งข้าวมันไก่มาแต่ข้าวมันไก่อย่างเดียวนะขอซุปเพิ่มอย่างเงี้ยนะครับมันต้องไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คุณจะไปพักในโรงแรมเปิดห้องเข้าไปนะครับโอ้โรงแรมนี้โฆษณาว่ามีทุกอย่างเปิดห้องเข้าไปก็ต้องมีทุกอย่างนะครับมีเตียงมีตู้มีอ่างอาบน้ำมีน้ำอุ่นมีตู้เย็นมีน้ำให้ดื่มมี ไวไฟ ให้ใช้พวกเนี้ยนะครับมันก็ต้องมีครบถ้วนเป็นการบริการที่ครบถ้วนที่ประกอบกันขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าชุดของการให้บริการนะมันต้องมาด้วยกันนะมามาด้วยกันนะครับมันจะต้องครบถ้วน ความสุภาพของพนักงานในการปฏิบัติต่อลูกค้านะครับ พนักงานเนี่ยสำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะธุรกิจการบริการกับธุรกิจการค้าปลีกนะครับ เนื่องจากว่าพนักงานเนี่ยนะครับ พนักงานเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้า เป็นคนที่พบลูกค้านะครับ และเป็นส่วนสำคัญมากที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นคุณภาพอันหนึ่งของการให้บริการอยู่ที่พนักงาน นะครับ เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราจะเป็นผู้ประกอบการในอนาคตเนี่ยนะครับ เราจะต้องดูแลพนักงานให้ดี ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนะครับ ทำให้เขารู้สึกว่าลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยนะครับ เป็นลูกค้าของเขาด้วย ไม่ใช่แค่ลูกค้าของขององค์กรนะครับ การให้บริการก็ต้องเป็นให้บริการที่ยิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาไพเราะนะครับ สีไม่แสดงสีหน้าไม่ดีอะไรทั้งหลาย ก็ต้อง นะครับ แต่งตัวสุภาพสุภาพก็ว่ากันไปพวกนี้นะครับ พวกนี้จะมีผลมากนะครับ พวกนี้จะมีผลมาก นะครับ โดยเฉพาะอะไรก็ตามที่ลูกค้าเนี่ยนะครับจำเป็นที่ต้องจ่ายเงินมากนะครับ ยิ่งเขาจ่ายเงินมากเท่าไหร่นะครับ ความคาดหวังกับสิ่งที่เขาได้กลับมามันต้องมากตามด้วย ใช่ไหมครับ ถ้าคุณไปกินข้าวแกงข้างถนนนะกับคุณไปกินร้านอาหารในโรงแรมห้าดาวสักที่หนึ่งเอาดาราทีวีก็ได้นะอ่ะอย่างเงี้ยนะครับ ความคาดหวังของคุณมันต้องต่างกันใช่ไหมข้าวแกงเนี่ยคุณอาจจะมี คนเสิร์ฟเดินชนหัวคุณไปชนหัวคุณมาเนี่ยนะแต่ถ้าเกิดคุณไปดาราทีวีเนี่ยโหเปิดเข้าไปปุ๊บเนี่ยโหจะต้องพีซทุกอย่างนะทุกอย่างต้องดีเนี้ยบหมดอย่างเงี้ยนะครับความสุภาพมันก็จะต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้น expectation ของลูกค้าจะแตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังนะเรื่องของพนักงานด้วยนะมีผลอย่างมากนะครับ เรื่องของการให้บริการอยู่ในระดับเดียวกันสำหรับลูกค้าทุกคนนะครับ หมายความว่าไม่ว่าใครก็ตามที่เข้ามาใช้บริการของเรานะครับ ไม่ว่าใครก็ตามที่เข้ามาใช้บริการของเรานะครับ เป็นลูกค้าของเราทุกคนเขาจ่ายเงินให้เราหมดนะครับเขาจ่ายเงินให้ให้เราหมดนะครับ อย่าไปแบ่งแยกว่าลูกค้านะครับ เป็นชั้นนี้ชั้นนี้ชั้นนี้นะครับ เพราะว่าลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยนะครับ ก็เป็นลูกค้าของเราทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องให้บริการที่เหมือนกันกับลูกค้าทุกๆคนนะครับ ให้บริการที่เหมือนกับลูกค้าทุกๆคนนะครับ อยู่ในระดับเดียวกันมีมีมาตรฐานนะครับ ความง่ายและความสะดวกในการเข้าไปใช้บริการนะครับ ความง่ายและความสะดวกในการเข้าไปใช้บริการเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะดูในเรื่องของ location ในเรื่องของการเลือกสถานที่สถานที่ตั้งนะครับ ของธุรกิจที่เป็นธุรกิจผลิตกับธุรกิจที่เป็นธุรกิจการบริการนะครับ การ ปัจจัยที่เอามาใช้เลือกเนี่ยมันจะมีข้อแตกต่างกันอยู่นะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งหลักเลยที่เอามาเลือกนะครับ สถานที่ตั้งของธุรกิจการบริการก็คือความง่ายความสะดวกสบายในการที่ลูกค้าจะเข้าไปใช้บริการนะครับ เป็นปัจจัยหลักอันหนึ่งเลยนะครับ เนื่องจากว่า ความง่ายความสะดวกในการเข้าไปใช้บริการเนี่ยนะครับอย่าลืมว่าลูกค้าของธุรกิจบริการเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งและเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดกระบวนการการให้บริการ ถ้าลูกค้าไม่เข้าไปคุณก็หมดสิทธิ์คุณไม่ก็ไม่เกิดการบริการขึ้นมาแต่บางคนก็จะบอกว่าอ้าวอาจารย์บางที่นะโอ้มันอยู่ไกลๆนะครับแต่กับข้าวมันอร่อยเป็นบ้าเลยนะครับก็ยังมีคนไปอันนั้นข้อยกเว้นอันนี้เราพูดถึงทั่วๆไป นะครับพูดถึงทั่วๆไปนะครับว่าความสะดวกสบายของของลูกค้าเนี่ยนะครับมันก็ต้องมาก่อนนะสำหรับการการบริการทั้งหลายนะครับ ความถูกต้องแม่นยำนะครับความถูกต้องแม่นยำหมายความว่าในการให้บริการแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยนะครับจะมีการให้บริการที่เป็นลักษณะเหมือนกันแบบเดียวกันขั้นตอนต่างๆเหมือนกันหมดนะครับมีมาตรฐานเดียวกันหมดนะครับมีความถูกต้องแม่นยำในทุกๆครั้งที่ให้บริการนะครับมีความถูกต้องแม่นยำในทุกครั้งที่ให้บริการสุดท้ายคือการตอบสนองอย่างทันทีนะเพราะว่าโดยเฉพาะการให้บริการนะครับโดยเฉพาะการให้บริการเนี่ยบางครั้งมันมีสิ่งไม่คาดฝันเกิดขึ้นมาได้ตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยนะครับจะต้องอ่าสามารถที่ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับสามารถที่ทำได้อย่างอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งโดยเฉพาะธุรกิจการบริการมันเกิดได้ตลอดอยู่แล้วนะครับสมมุติว่าคุณเป็นโรงแรมนะครับ แขกที่จะมาพัก booking ออนไลน์มาเรียบร้อยจองตั๋วไม่ใช่จองตั๋วจองห้องพักออนไลน์มานะพอมาถึงเคาน์เตอร์ปุ๊บนะครับมีใบจองมาปุ๊บนะหน้าเคาน์เตอร์หา หาที่จองไม่เจอออนไลน์ไม่ขึ้นอย่างเงี้ยจะทำยังไงนะครับถ้ายิ่งห้องเต็มล่ะจะทำยังไงถ้าห้องไม่เต็มไม่เป็นไรหรอกนะก็เนียนๆไปได้นะครับแต่ถ้าห้องเต็มจะทำไงพวกนี้มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นมาได้ตลอดเวลานะครับ เรื่องของร้านอาหารก็จะมีเหมือนกันนะครับเสิร์ฟผิดบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยจะทำยังไงนะครับตรงนี้ก็ถ้าเราสามารถที่ตอบสนองได้ทันทีนะครับพวกทักษะในการตอบสนองของพนักงานพวกนี้มันก็จะสะท้อนถึงในเรื่องของการให้บริการด้วยเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ เมื่อเรา แสวงหาความความต้องการของลูกค้ามาแล้วนะครับเรามาตีความความต้องการของลูกค้านะครับ จากมิติคุณภาพต่างๆไม่ว่าจะเป็นมิติคุณภาพของสินค้ามิติคุณภาพของการให้บริการเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีมาถึงกระบวนการการออกแบบ นะครับเมื่อได้ความต้องการมาปุ๊บก็ต้องมาลงได้เรียบร้อยแล้วก็มาลงที่การออกแบบนะการออกแบบคือการร่างออกมานะครับการร่างออกมาว่าสินค้ามันจะหน้าตาเป็นแบบไหนหรือการการให้บริการให้บริการเป็นยังไงนะครับทีนี้การออกแบบที่มีประสิทธิภาพนะครับการออกแบบที่มีประสิทธิภาพเนี่ยมันก็จะนำไปสู่นะครับความได้เปรียบในการแข่งขันนะครับที่เราเรียกว่า competitive advantage นะครับซึ่งมานำมาซึ่งความได้เปรียบในการแข่งขันนะครับซึ่ง การออกแบบที่มีประสิทธิภาพหมายความว่าหมายความว่ายังไงนะครับอันที่หนึ่งก็คือการออกแบบนะครับที่สอดคล้องกับคุณลักษณะของสินค้าและบริการที่ลูกค้าต้องการ นะครับอันนี้ก็คือ เรื่องของ เรื่องของการการออกแบบนะครับที่มีคุณภาพนะคือเรื่องของคุณภาพของการออกแบบนั่นเองนะครับเมื่อกี้เราดูเรื่องของ design quality ใช่ไหมครับก็คือตัวนี้เลยนะครับการออกแบบที่สอดคล้องกับคุณลักษณะของลูกค้าที่ของสินค้าที่ลูกค้าต้องการนะครับอันที่สองการออกแบบไม่จำเป็นต้องมีความซับซ้อนนะครับไม่จำเป็นต้องมีความซับซ้อนนะครับ simple is the best นะจริงๆคนที่ออกแบบที่เก่งก็คือการออกแบบอะไรง่ายๆให้มันดูดีนะครับออกแบบวิธีการออกแบบใช้วิธีการออกแบบให้ให้ง่ายๆแต่มันออกมาดูดีนะครับไม่จำเป็นต้องซับซ้อนนะไม่จำเป็นต้องซับซ้อนนะนักออกแบบที่เก่งสถาปนิกที่เก่งเห็นไหมครับเขาสามารถปรับอะไรที่มันง่ายๆออกมานะครับให้มันดูดีนะใช้ต้นทุนน้อยๆนะไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะนะครับใช้ต้นทุนน้อยๆไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะสามารถตอบสนองกับลูกค้าได้นะครับการออกแบบที่มีประสิทธิภาพนะครับต้อง
แต่ก่อนใส่ฝีมือ
สามารถออกแบบได้รวดเร็วนะครับสามารถออกแบบได้ได้รวดเร็วนะครับเพราะการออกแบบนะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงนะครับผลิตภัณฑ์เดิมเนี่ยนะยิ่ง
ไปภาษา โอ้ย
ใช้เวลาน้อยเท่าไหร่มันก็หมายความว่าเราสามารถที่จะไปผลิตสินค้านะออกสู่ตลาดได้ไวขึ้นเท่านั้นนะครับสุดท้ายก็คือนะครับการออกแบบที่มีประสิทธิภาพจะต้องมีการแก้ไขแบบที่ออกมาเนี่ยนะครับให้น้อยที่สุดนะยิ่งเราออกแบบมีมีประสิทธิภาพตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนี่ยนะครับการแก้ไขนะเมื่อเอามาทำเป็น
ตอนนี้ได้ จากบ้าน
prototype มาทำเป็นตัวต้นแบบแล้วเนี่ยนะครับการการแก้ไขต่างๆมันก็จะลดน้อยลงนะครับ ทีนี้การออกแบบสินค้านะครับการออกแบบสินค้ามันก็จะมีขั้นตอนของมันอยู่เดี๋ยวเราก็ไปดูขั้นตอนแต่ว่ามันทำอะไรบ้างนะครับในการออกแบบสินค้าอันแรกก็คือต้องออกแบบรูปลักษณ์ก่อนรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ physical appearance ต่างๆนะรูปลักษณ์ภายนอกก็คืออ่า เรื่องของ dimension นะครับเรื่องของขนาดเรื่องของอ่ารูปลักษณะต่างๆนะครับมันจะหน้าตาเป็นแบบไหนสีสันเป็นแบบไหนพวกนี้นะครับนี่คือรูปลักษณะภายนอกนะสูงต่ำดำขาวอะไรยังไงนะครับอ่าเรื่องของเกณฑ์ของสมรรถนะคือความสามารถในการทำงานของมันนะครับเรื่องของความสามารถในการทำงานของสินค้านะครับวัสดุอะไรที่ต้องใช้บ้างนะครับรวมไปถึงค่าเผื่อที่จะยอมรับได้นะครับ ทีนี้ในกระบวนการการออกแบบสินค้านะครับกระบวนการการออกแบบสินค้าเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนของมันอยู่ขั้นตอนอันแรกนะครับก็คือการสร้างแนวคิดนะครับสร้างไอเดียนะ idea generation นะสร้างไอเดียขึ้นมาว่าสินค้าของเรามันน่าจะเป็นแบบไหนนะครับสินค้าของมันของเราเนี่ยน่าจะเป็นแบบไหนเสร็จแล้วนะครับก็เอาไอไอเดียตรงเนี้ยนะครับเอาไอเดียตรงเนี้ยไปศึกษาความเป็นไปได้ซะก่อนว่าจากไอแนวความคิดของเราเนี่ยนะครับมันจะสามารถเอามาผลิตจริงได้ไหมตลาดมีความต้องการหรือเปล่านะครับเอามาต้องมีใช้ต้นทุนเท่าไหร่นะครับจะต้องใช้เทคนิคอะไรในการผลิตนะครับถ้าตอบว่าเป็นไปได้นะก็เอามาเริ่มออกแบบขั้นต้นนะออกแบบขั้นต้นคือมาสร้างต้นแบบนะสร้างต้นแบบแล้วมาทดสอบดูนะครับสิ่งต่างๆว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกหน้าที่การทำงานการบำรุงรักษาอะไรต่างๆนะครับเสร็จแล้วทดสอบจนได้นะจนได้แบบที่สมบูรณ์ละก็ถึงเอาไปทำ detail ขั้นตอนสุดท้ายนะครับอ่าทีนี้ การสร้างแนวคิดนะครับการสร้างแนวคิดเนี่ยนะครับมันมาจากไหนล่ะการสร้างแนวคิดเนี่ยก็คือการทำความเข้าใจความต้องการของลูกค้านะครับมันก็มาจากการเก็บข้อมูลจากลูกค้าการทำการการวิจัยที่เราบอกว่าทำได้หลายวิธีนะไม่ว่าจะเป็น การสำรวจตลาดนะ market survey ใช่ไหมครับ การเช็ค questionnaire การทำ brainstorming การทำ in-depth interview นะครับ การทำ focus group ทั้งหลายนะแล้วไปทำที่ไหนล่ะ ไปทำที่ใครนะครับทำที่ลูกค้าก็ได้นะครับ เก็บข้อมูลเหล่านี้จากลูกค้าก็ได้ เก็บจากซัพพลายเออร์ก็ได้นะครับ เก็บจากคู่แข่งก็ยังได้เลยนะครับ เก็บจากพนักงานขายก็ได้นะครับ หรือว่าจะมา brainstorm กันนะฝ่ายฝ่าย อาร์ แอนด์ ดี ฝ่าย Production นะครับ ฝ่ายการตลาดมา brainstorm กันก็ได้นะครับ พวกนี้เก็บได้หมดเลยข้อมูลนะครับ เก็บได้หมดเกือบเกือบทุกที่นะครับ เมื่อเราได้แนวคิดมาแล้วนะครับ เมื่อเราได้แนวคิดมาแล้ว สร้างแนวคิดขึ้นมาแล้วนะครับทำความเข้าใจกับความต้องการของลูกค้าแล้ว นะครับ ทีเนี้ย ก็เอาความเข้าใจนะครับ แปลงความเข้าใจตรงนั้นนะครับ ได้ concept แนวคิดเรียบร้อย ก็เอา concept แนวคิดเนี่ยเอาไปดูว่าว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ เอาไปดูว่ามันมันเป็นไปได้หรือเปล่า ก็คือเอาไปศึกษาความเป็นไปได้ของไอ้แนวคิดตัวนี้ยังไม่ต้องสร้างอะไรขึ้นมานะนะครับ ในในขั้นตอนการออกแบบเนี่ยไปดูว่าอ่ะนะครับ วิเคราะห์ในเรื่องของการตลาดนะครับทำ feasibility study นะครับ การศึกษาความเป็นไปได้นะครับ วิเคราะห์ทางด้านการตลาดก็มาดูว่า ไอ้ตามแนวความคิดของเราเนี่ยไอ้รูปแบบอย่างเงี้ยนะครับ สินค้าหน้าตาอย่างเงี้ยหรือการบริการที่เป็นแบบลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ มันมีปริมาณความต้องการมากน้อยขนาดไหนนะตลาดมันใหญ่ไหมนะครับ มีความต้องการมากน้อยขนาดไหน มีคู่แข่งหรือเปล่านะครับ แล้ว เขาทำอะไรกันบ้างอ่ะตอนเนี้ยนะครับ คู่แข่งทางตรง คู่แข่งทางอ้อมเป็นยังไง ราคาขายต่างๆต่างๆกลยุทธ์ต่างๆที่เขาใช้เป็นยังไงนะครับ มาวิเคราะห์ดูนะครับ ว่าเชิงการตลาดเนี่ยพูดง่ายๆคือถ้าทำถ้าทำแล้วเนี่ยมันจะขายได้หรือเปล่า มีคนซื้อไหมมีคนซื้อเท่าไหร่ต้องขายราคาเท่าไหร่พวกนี้นะครับ นี่คือการวิเคราะห์ทางการตลาดนะครับ ถ้าบอกว่าโอเคเป็นไปได้อ่ะทำขั้นตอนต่อไปนะครับ วิเคราะห์ทางเศรษฐศาสตร์นะวิเคราะห์ทางเศรษฐศาสตร์คือวิเคราะห์ทางการเงินละว่าอ่ะเรามีเงินไหมถ้าไม่มีจะไปหาเงินมาจากไหนนะครับ ถ้ามีเงินมาแล้วเนี่ยจะต้องลงทุนนะต้องลงทุนอะไรบ้าง มันคุ้มค่าในการลงทุนหรือเปล่านะครับ มาวิเคราะห์นะครับว่ามันคุ้มค่าในการลงทุนไหมวิเคราะห์จุดคุ้มทุนนะครับ กำหนดราคาขายกำหนดปริมาณขายต่างๆนะครับ วิเคราะห์ความเป็นไปได้ในการทำกำไรนะครับ นี่คือการวิเคราะห์ทางเศรษฐศาสตร์ทั้งหลายนะครับ ดูว่าทำแล้วเนี่ยมันจะคุ้มไหมนะครับ กับการความเสี่ยงของการที่ลงทุนเข้าไป ถ้าตอบว่าโอเคนะครับ ขายได้ลงทุนแล้วคุ้มนะครับ ก็ไปวิเคราะห์ต่อว่าทำได้หรือเปล่า ก็คือการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับ ในการทำการผลิตเนี่ยเราทำได้ไหมนะครับ คนของเรามีหรือเปล่าที่มีทักษะต่างๆเหล่านี้เครื่องจักรเรามีไหมนะครับวัสดุนะครับ วัตถุดิบต่างๆนะเราต้องไปหามาจากไหนหาได้หรือเปล่านะครับ พวกนี้ ก็เอามาประมวลดูนะครับกำลังการผลิตต่างๆนะเราสามารถผลิตได้เพียงพอหรือเปล่าพวกนี้นะครับ ต้องมีการลงทุนเพิ่มเติมหรือเปล่า ก็วิเคราะห์ทางเทคนิคในเรื่องของการผลิตออกมาว่าผลิตได้หรือเปล่านะครับ ประมวลกันเข้าไป ถ้าตอบได้ทั้งหมดว่าโอเค ทุกอย่างอ่ะขายได้นะครับ ลงทุนแล้วคุ้มนะครับ ผลิตได้นะก็ไปทำขั้นตอนต่อไปนะครับ เริ่มทำการออกแบบนะครับ ต้นแบบ ทำการออกแบบต้นแบบคือการออกแบบขั้นต้นนะครับการสร้าง prototype นะครับก็เป็นการแปลงความต้องการของลูกค้าเนี่ยให้เริ่มมาเป็นตัวต้นแบบที่มีรายละเอียดละเป็นชิ้นขึ้นมาละนะครับทำต้นแบบขึ้นมาทำตัวต้นแบบขึ้นมาทำ prototype ขึ้นมานะครับสร้างต้นแบบนะครับสร้าง prototype เสร็จนะก็ต้องทดสอบ prototype นะทดสอบ prototype นะถ้ามันมี มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก็ทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงซะนะยังมีเวลา นะครับทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขแก้ไขอะไรบ้างแก้ไขก็หลายอย่างนะครับก็แล้วแต่นะครับอาจจะแก้ไขเรื่องเรื่องของ appearance ต่างๆนะครับเรื่องของรูปลักษณะต่างๆสีสันรูปแบบนะครับเรื่องของหน้าที่นะครับเรื่องของ การบำรุงรักษาอะไรก็แล้วแต่นะครับทำการทดสอบการเปลี่ยนแปลงแก้ไขจนได้แบบที่สมบูรณ์นะครับทีนี้ในการสร้างต้นแบบนะครับในการสร้างต้นแบบเนี่ย โอเคนะครับในการสร้างต้นแบบนะครับ มันก็จะมีลักษณะ